สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Clock In ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ เข้ามาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย เป็นหนังสือพิมพ์ที่รับหางานทำครับ เป็นงานพิเศษ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับ ลักษณะตัวเกมจะเป็นแนวย้อนยุคนะครับ วิธีการเล่นให้คุณผู้ชมไปที่ Create ได้เลย ถ้าเล่นคนเดียวก็กด Start ไปเลยครับ รอโหลดสักครู่ครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นตัวละครคุณผู้ชมนั้น มารับงานพิเศษครับ ก็คือมาดูแลร้านค้าแห่งนี้
Okay.
อุปกรณ์ตอนนี้ที่เขาให้คุณผู้ชมมาคือไฟฉายครับผม สามารถใช้งานได้โดยการกดแป้นที่เลข 1 ถึง 3 นะครับ เพราะว่าจะต้องมีใช้ไอเทมอันอื่นด้วย ด้านซ้ายล่างจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ คือถ้าศัตรูมองเห็นแล้วตรงโดนตาเต็ม จะโดน jump scare แล้ว game over ทันทีเลยนะครับ
Oh no!
ดูกันเลยดีกว่าโอ้เสียงที่คุ้นเคยครับ เข้าไปก่อน สภาพร้านดูค่อนข้างที่จะเลอะเทอะเนาะ <laughs> มารับงานเลยครับ คล้ายๆตอกบัตรครับผม มาครับอย่างแรก ให้กวาดทำความสะอาดร้านนะครับ ไปที่ด้านหลังเลย มุมนี้สามารถใช้ไฟฉายได้นะครับ อยู่ตรงนี้ปึ๊บ การที่จะทำ quest นี้ครับ คุณผู้ชมจะต้องถือไม้กวาดด้วยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่สามารถที่จะกดตัว E กวาดเศษขยะได้เลยนะครับ stamina ต้องดูดีๆเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะลดไวอยู่ แล้วก็ฟื้นฟูช้าด้วยนะครับ เช็คให้ทั่วเลยครับผม
Nope.
มีเสียงอะไรมาก็ไม่รู้ เปิดประตูต้องวางของก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นไม้กวาด ดูไปก็เหมือนไม้ม็อบเนาะ <laughs> เป็นโซนร้านค้านะครับ ได้ศึกษาไปด้วยครับว่าร้านค้าต่างประเทศเขาวางรูปแบบกันยังไง ตอนนี้ 50% แล้ว ช่วงแรกไม่มีอะไรครับ สามารถกวาดไปได้เรื่อยๆเลย พลังงานหมดเนาะ ลืมดู ใกล้ครบแล้วล่ะครับ เดินให้ทั่วเลยครับผม แบบมันมีอยู่แค่นี้จริงๆ เหลืออีก2จุดนะครับ แล้วก็เรียบร้อย อันนี้เขาบอกให้ไปเก็บเงินที่เคาน์เตอร์นะครับ เอาเงินมานับ มีด้วยกัน2เครื่องครับผม ปึ๊บ 50% แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเลย โอเคครับ เอาของมาแพ็คนะครับ อันนี้จำลองการเป็นพนักงานดูแลร้านเต็มตัวครับผม
โอเค
ให้ถือกล่องด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเขาจะมีจุดโฟกัสให้ ตรงนี้จะไม่มีการสุ่มครับ ก็คือว่ากล่องอยู่ตรงไหนก็ไปวางตรงนั้นเลย มันจะแบ่งเป็นประเภทสินค้าเรียบร้อย ซึ่งภารกิจนี้อาจจะใช้เวลานานอยู่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มทีละ 10% แต่ใครจะไปรู้หรอครับว่าการดูแลร้านแค่นี้ มันจะจบนะ ซึ่งมันไม่จบครับผม คุณผู้ชมรอดูแล้วกัน ตอนนี้ 20% แล้ว ปึ๊บ ไปที่เดิมเลยนะครับ ไล่เขียนเป็นโซนๆเลยครับ ยังไงก็ต้องวางให้หมดอยู่แล้ว ด้านขวา 30% แล้ว ผมว่าเป็นของหวานนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นโอริโอครับผม ตรงขวาเคลียร์ ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็นแพ็กเกจด้วยครับ มันจะได้สแกนได้ พลังงานหมดอีกแล้ว อีกกล่องหนึ่งฟึบ นี่น่าจะเป็นเครื่องดื่ม แต่แถวนี้แหละ ตรงกลางเลย เครื่องดื่มไม่ใช่ พวกขนมโซนขนม จะมีลักษณะกระป๋องยาวๆอยู่ เมื่อทำสภาครับ ให้คุณผู้ชมไปรีสตาร์ทครับ อยู่ดีๆก็ไฟดับ ตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่แปลกมากๆ ร้อยวันพันปีไม่ดับครับ มาดับวันนี้ อยู่ตรงข้างร้านเลยครับ มีจุดโฟกัสเรียบร้อย ในระหว่างที่ซ่อมแซมไปเลยครับ ถ้ามันขึ้นจอแบบนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโดนเชสตีมแล้วครับ ถ้าดวงตาเต็มคือจบเลยไม่สามารถหนีรอดไปได้
Okay.
อันนี้เป็นบุคคลที่3มานะครับ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว ต่อใหม่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันจะมาเกิดตลอดครับ แสดงว่าตัวละครน่าจะมาทางขวาครับผม แล้วเข้าไฟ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  แย่แล้วอย่าโอ้ จุดเกิดตรงนั้นเลยครับเพราะว่าลักษณะแมปค่อนข้างกว้างอ้าว ยังซ่อมไม่เสร็จเหรอ อ๋อซ่อมเสร็จแล้วเขาบอกว่า เครื่อง generator เสียหายครับจะต้อง ทำการวางสต็อกกันต่อคือต้องทำต่อครับ ตอนนี้ก็งงแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับเสียงเดินมาแล้ว รู้สึกว่ามีเสียงคนเข้ามาในร้านด้วยครับเวลาคับขัน ต่างคนต่างกลัวนะเอาจริงๆเพราะว่าตัวละครที่เป็นโจรเขาก็ไม่ได้มาขโมยอะไรมาเดินสำรวจเฉยๆ นี่ครับเป็นแสงๆเห็นเลย ฟังเสียงเท้าได้นะครับ โอ้อยู่ตั้งไกลแย่แล้ว เสียงเท้า ค่อยๆไปนะครับ อันนี้ผมขอบอกเลยครับว่าตัวละครที่มาเนี่ยมันชนได้นะครับ จังหวะที่คุณผู้ชมไปชนก็น่าจะจบเลยครับ เพราะว่าตรงดวงตาจะเพิ่มไวมากๆ 60% แล้วนะครับ เหลืออยู่4กล่อง ไปวางกันต่อ ด้านขวาฟังเสียงเท้าดีๆ ตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงนะ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเห็นหรือเปล่าเอ้ยมันเห็นอย่า ช่วยด้วย ไม่เอ้ย ดวงตาจะเต็มแล้วโอ้โหเกือบ พยายามอย่าวิ่งเพลินนะครับแนะนำให้ใช้เดินเลย เป็นตัวอย่างเลยนะครับถือว่าโชคดีไป เดินไปนะครับโดนซูมก็ถอย ทำไปเรื่อยๆ ไปได้จุดยากด้วยอันนี้ถ้าคุณผู้ชมจำ pattern ของ item ของสิ่งของไปวางให้แนะนำให้วางไกลๆก่อนเลย5ชิ้นแรก ไม่งั้นมันจะลำบากอย่างนี้เลยครับ เก็บ stamina ไว้จุกเลย อีกนิดเดียว 70% กลับทางเดิมครับ ช้าแต่ชัวร์ครับผม เหลือด้านขวาอย่างเดียวแล้ว8 9ตัวเกม support คุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวมีบอกทุกอย่าง ศัตรูมาใกล้แต่ว่ายังไม่เห็น แต่คลื่นมีการเปลี่ยนแปลงครับ 70% ถือแพ็กเกจด้วยอย่าลืมครับตรงนี้จำเป็นมาก ไม่งั้นมันจะแพ็กเกจไม่ได้ครับวางของไม่ได้ เสียงเท้าเงี้ยไม่มีปัญหาครับ ปึ๊บ มาแล้วช่วยด้วยเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวอุ้ย อีกนิดเดียว ชิ้นที่9ครับผม ตั้งสติ โอเคตรงกลาง ซาๆไปเลยครับหรือไม่ก็ดูตรงดวงตาก็ได้ อีกชิ้นเดียวครับผม ตรงนี้ปึ๊บ อยู่ใกล้หรือไกล โอ้ดีมากครับเฮ้ย อุ้ยเพิ่มไวมากถ้ามันเห็น เสียงเดินคุ้นๆเลย ใส่ส้นสูง ดีไม่มีกรงเล็บ <laughs> เอาอีกแล้ว แพ็กเกจไปเลยครับเฮ้ย แคมเก่งจังอันสุดท้าย เดินไปเลยครับ โอ้โห วาร์ปด้วยประเด็นตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ลักษณะจะเป็นตัวละครผ้าคลุมสีดำครับ ครบครับผม กว่าจะได้ภารกิจนี้อันนี้น่าจะนานสุดแล้วต่อไปทิ้งขยะ ด้านหลังเลยครับแต่การทิ้งขยะต้องดูจังหวะดีๆครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ศัตรูวาร์ปไปด้วย อันนี้ได้ไวครับ ไล่เคลียร์เลยครับ เก็บ stamina เหมือนเดิม มันมีเปอร์เซ็นต์เห็นได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแอบมองตรงไหนนะครับ ถุงที่3โอ้ต้องถือก่อนเนี่ยผมลืมอีกแล้ว อย่าลืมครับสำคัญมาก เพราะว่าเกมไม่ได้บั๊กครับ3ถุง มีตรงไหนอีก ตรงนี้2ถือถุงขยะไว้เก็บ stamina 37% ครึ่งทางแล้วครับ ตรงนี้ เก็บพลังงานไว้ เอามาทิ้งเลย
Nope.
เอาอีกแล้ว <laughs> ต้องฝึกให้เคยชินนะครับ แล้วก็ด้านใน3ถุง ถือไว้ เหมือนได้ยินเสียงเท้าอยู่นะครับตรงนี้ ลักษณะเกมมันจะเป็นภาพย้อนยุค หรือว่าตัวละครคุณผู้ชมอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้ <laughs> จอมันดูซ่าๆมันตรวจจับรับสแกนได้ด้วย ถือถุงขยะ เหลือ2ถุงนะครับ87แล้วก็ 100% มุมขวาเลย โอเค เคลียร์ โอ้ stamina ครบ ไปเลย เรียบร้อย ศัตรูมาพอดี รอไปครึ่งหลอด ต่อไปเขาให้นับของในสต็อกครับ ตรง shelf เครื่องดื่ม มีทั้งหมด 8 จุดครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมจดเลขไว้ด้วยครับ เหมือนทำในชีวิตจริงเลย กดแป้นพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็เช็ค ตัวฟอนต์ให้ดีนะครับ โอเค พร้อม ไล่ตาม step เลยนะครับ เอาอันแรก อันมันก็จะ2ตู้แยกกันนะครับ 7เดี๋ยวจำสีเลขก่อน 7 แล้วอะไร อ้าว เมื่อกี้ไม่ขึ้น เอาใหม่นะครับ 7 7 7 7 6 อีกตู้หนึ่งละกัน จะได้เป็นครึ่งๆไป 7 7 6 12 โอเค อันที่ 5 มันแยกกันนะครับ ต้องดูดีๆปึ๊บ 4 โอ้ น่ากลัวมาก ปึ๊บ เท่าไหร่ 3 อีกอันหนึ่ง8 4 3 8 มันต้องมี 8 จุดนะ เสียงเท้ามา ตรงนี้มั้ง ปึ๊บ 12 โอเคครับ ก็นำเลขที่ได้มาบวกกันเลยครับ เดี๋ยวขอใช้เวลาประมวลสักครู่นะครับ 14 20 32 36 39 47 47บวก12 เป็น 59 นะครับ นำเลขที่คุณผู้ชมบวกได้มาพิมพ์ตรงนี้เลยครับ กด E ปึ๊บ 59 นะครับ กด confirm เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ทำความสะอาดหน้าต่างนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่เสี่ยงมาก ถือไฟฉายเลย ผมว่าเดินปกติก็ได้นะ ถือไฟฉายบางทีมันสับสน
Yes!
ค่อยๆเดิน ถ้าจะเสียได้มากๆ เสียงเท้า ไปเลย ออก สวย อุ้ย เดินมาพอดีเลย เอ้ย มันเห็น แย่แล้ว ไม่เดินออกมานะ กด E ที่หน้าต่างให้ครบ4บานเลยครับ เช็ดเช็ดเร็วๆ 50% อย่าไปโดนประตูเดี๋ยวมันเห็นทะลุ อย่าไปโดนประตูร้านนะครับ โอ้ยมืดมากอะไรมากเอ้ย เดี๋ยวก่อนประตูไหนอีกอ๋อประตูหน้าร้านเนี่ยแหละ ซอกซอก เรียบร้อยครับ 100% ไปดีกว่า
Bye, have a great time.
โอเคครับผมงานเสร็จแล้วรถมารับแล้วไปเลยเร็วเข้า <laughs> วิ่งเข้ามาในรถเลย <laughs> ไปเลยพี่ผมรีบ ผมเป็นวิญญาณ ดีๆครับกดตามเนื้อเรื่อง <laughs> วิ่งทะลุเข้ามาเลย โอเคครับผม เอ้า ยังไงนี่เรียบร้อยครับตัวละครคุณผู้ชมหนีขึ้นไปได้นะครับ จบเลยแล้วตัวละครคุณผู้ชมจะกลับมาที่ล็อบบี้เลยนะครับ ปิดท้ายหน่อยละกันนี้เป็น ผู้พัฒนาเกมนะครับของเกมนี้จบไปที่เรียบร้อยนะครับในเกม Clock In ครับผมอันนี้ เป็นเกมใน chapter แรกนะครับรูปแบบเกมมีความท้าทายครับผมลุ้นหลายๆอย่างบรรยากาศรอบๆน่ากลัวมากครับอาศัยความเงียบเป็นอีกเกมที่แนะนำให้มาลองเล่นกันนะครับไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Clock In นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ